วัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูตัวนี้นะครับ ฝาสั่งตองของแท้เป็นยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ของแท้ลูกต้องไม่ติดฝาครับ นี่ครับ ลูกต้องไม่ติดฝานะครับ อย่างที่สอง ของแท้จะต้องเป็นวงจรแม่เหล็กใช้ลูกกับคู่กับลูกแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับ ต้องใช้คู่กันนะครับ ระหว่างฝากับลูก เพราะว่าในนี้มันจะเป็นวงจรแม่เหล็ก แล้วก็เอ่อตัวนี้ก็คือจะเป็นวงจรแม่เหล็กคู่กับลูกนะครับ เพราะฉะนั้นฝากับลูกต้องใช้คู่กัน เอาฝาไปเขย่ากับลูกอื่นใช้ไม่ได้ครับ ถ้าเอาลูกไปเขย่ากับจานอื่นฝาอื่นก็ใช้ไม่ได้ครับ ต้องใช้คู่กันนะครับ ของแท้เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ฟังเสียงเอาครับ นี่นะครับ ลูกต้องใสนะครับ ลูกต้องใส แล้วก็ที่สำคัญราคาต้องไม่แพงครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เองครับ ตอนนี้นะครับ ได้ทั้งชุดเลยนะครับ ฝากับลูกนะครับ ตั้งได้เฉพาะหน้าสี่นะครับ สี่ สองเอี่ยว ถ้าจะเล่นหน้าลายต้องไปเล่นฝาสูงต่ำครับ อ่า อันนี้บอกเลยนะครับ บอกชัดเจนครับ นี่นะครับ น้ำหนักมือจะให้ออกคู่หรือออกตองเรากำหนดได้ครับ หันจุดที่เราต้องการไปเนี่ยครับ นี่นะครับ วิธีการเทคนิค อ่า ดูแล้วนะครับ อันนี้จะอ่อนมากออกเป็นนม ให้เขย่าเบาๆครับ นี่นะครับ ผมตั้งลูกกันนะ เบาๆครับ ตองครับ น้ำหนักมือต้องเบามากนะครับ เราก็เขย่าปกติของเราไปเนี่ยครับ อ่ะ สมมติอย่างเงี้ยผมเขย่าวัดดวงครับ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอเราจะเอาตองนะครับ เราก็มาเลยครับ ตั้งสี่ เล่นเล่นกันอยู่เนี่ยนะครับ ปุ๊บ เอาคู่หรือตองนะครับ นี่เลยครับ เป็นคู่หก อ่า ทีนี้จะเอาเป็นสองบ้างครับ นี่นะครับ เราเขย่าเป็นวัดดวงไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เขาสงสัยจับได้นะครับ นี้เราก็ อ่า ตั้งจุดมาฝั่งสอง นี่นะครับ คู่สอง เอาอีกครับ จะเอาเป็นห้าครับ เราก็เขย่าอย่างเงี้ยครับ วัดดวงของเราไปเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จปุ๊บ เราจะเอาคู่ห้าหรือตองห้า แล้วแต่น้ำหนักมือเราย้ายมาฝั่งนี้นะครับ เอี่ยวสองหกห้า นี่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตัวฝาสั่งตอง สั่งคู่สั่งตองนะครับ ชื่อเต็มๆ นี่นะครับ อ่า มาฝั่งนี้ เอาอะไรครับ เอี่ยวครับ นี่นะครับ เป็นวัดดวงไปครับ แล้วก็เขย่าวัดดวงครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอเสร็จปุ๊บ เผลอๆครับ มาเลยครับ แล้วก็ตั้งลูก น้ำหนักมือต้องได้ครับ นี่นะครับ นี่คือการทำงานของฝาสั่งตองของแท้ ที่สงสัยนะครับ เปิดครับ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ คือหลายคนสงสัยว่าลินครับ ติดฝาไหม เปิดให้ดูเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้บ้างก็ได้นะครับ ดูกันเอาเองนะครับ ไม่ติดนะครับ นี่คือลักษณะของฝาสั่งตองตัวใหม่นะครับ คืออย่างแรกลูกต้องไม่ติดฝา อย่างที่สองต้องตรวจสอบได้ครับ ตรวจสอบได้หมายความว่า ถ้าเป็นโลหะทั่วไปปกติครับไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็นแม่เหล็กเมื่อไหร่นะครับ แม่เหล็กปุ๊บลูกก็จะติดฝาก็จะติดนะครับ ก็หลีกเลี่ยงให้คนอื่นใช้แม่เหล็กตรวจนะครับ ทางที่ดีก็ไม่ให้เขาจับลูกจับฝาเราแค่นี้เองครับ ย้ำลูกไปใช้กับฝาอื่นจานอื่นไม่ได้ ฝาไปใช้กับลูกอื่นไม่ได้นะครับ ต้องใช้คู่กันแค่คู่นี้นะครับ ถ้าสนใจตัวนี้ฝาสั่งจองตัวใหม่นี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ไอ ดี LINE ครับ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี ไปที่ช่องค้นหาเพื่อนนะครับ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยครับ เก็บปลายทางนะครับ อันนี้ก็คือของแท้แน่นอนนะครับ ถ้าซื้อกับทางเรานะครับ ก็ให้ดูลูกก่อนครับ ลูกจะใสแจ๋วนะครับ ดูไม่ออกอะครับ นี่นะครับ ลองไปฝึกลองไปเล่นกันดูได้นะครับ ขอบคุณครับ